สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มค่ะ ชนันรัตน์ ไกรวุฒิพันธ์ค่ะ ส่งมาทุกวันเลยค่ะ จนวันนี้ได้มาช็อปฟรี หนึ่งแสน บาทแล้วค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมในฝันของแก้มนะคะ ค่ะ ขอบคุณ Blink นะคะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ คราวหน้าถ้ามีช็อปฟรีอีกรับรองแก้มไม่พลาดแน่ค่ะ